วันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 ณ สภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง แขวงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร นางสุนิษฐธิดา เพชรด้วง ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย ให้การต้อนรับ อาจารย์นงลักษณ์ เดชดำเกิงชัย คณะผู้อำนวยการ ครู อาจารย์ โรงเรียนเผยอิง ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนสมาคมแต้จิ๋ว มอบหมายให้ตัวแทนกรรมการผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ พร้อมด้วยนายธนวัฒน์ สันตินรนนท์ กรรมการผู้จัดการ บริษัท อินดัสเตรียล วอเตอร์ รีซอร์ส แมเนจเม้นท์ จำกัด นางสาวบุษบา อำพิน รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ คุณวิเชษฐ์ เกตแก้ว ผู้ประสานงานพื้นที่และชุมชน เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นายชีวานนท์ พรรัตนิกุล นายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย นายโกศินทร์ จินาอ่อน บรรณาธิการบริหาร หนังสือพิมพ์สยามโฟกัสไทม์ ที่ปรึกษาสมาคมสื่อมวลชนเพื่อสังคม รวมพลังศรัทธา สร้างสรรค์ความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน บริจาคน้ำดื่ม จำนวน 24,000 ขวด ให้กับทางสภากาชาดไทย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกภาคส่วน นำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย คนพิการ คนยากไร้ คนด้อยโอกาส หน่วยงานของรัฐ และแรงงานต่างด้าว ที่มีความจำเป็นต้องการน้ำดื่มบริโภคจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ซึ่งต้องใช้สภากำลังของภาครัฐ ภาคสังคม ภาคเอกชน และภาคประชาชน ที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ฝ่าพ้นปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยทั้งชาติ ให้ผ่านพ้นวิกฤตอันยากลำบากนี้ไปพร้อมกัน เพื่อนำความสุขรอยยิ้มของชาวสยามกลับมาดังเดิม ในท้ายนี้ นางสาวสุนิษฐธิดา เพชรด้วง ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้กล่าวขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนที่ทางคณะผู้ประกอบการ ผู้แทนโรงเรียน และทุกท่านเล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเรื่องน้ำดื่มเพื่อการบริโภค ซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันน้ำดื่มถือเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นหัวใจหลักในการดำรงชีวิตที่ขาดมิได้ และจะนำน้ำดื่มที่รับมอบมาในวันนี้นำไปจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป
ค่ะก็ในนามของสภากาชาดไทยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้มีจิตศรัทธาเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตน้ำดื่ม แล้วก็รวมถึงทางโรงเรียน แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ที่มามีจิตศรัทธามาบริจาคน้ำดื่มให้กับสภากาชาดไทยในวันนี้นะคะ น้ำดื่มที่ได้รับบริจาคในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากอย่างสูงเลยค่ะ เราจะทางสภากาชาดไทยนะคะ จะนำไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ผู้ที่ถูกกักตัวจากโรคโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ระบาดไปทั่วประเทศเลยนะคะ สภากาชาดไทยก็จะเป็นหน่วยงานกลางที่จะนำไปมอบ ให้นะคะสำหรับผู้กักตัวแล้วก็ผู้ติดเชื้อที่ถูกกักตัวอยู่บ้านนะคะสำหรับโครงการนี้เพราะว่าตอนนี้ น้ำดื่มเนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะคะ รวมประกอบกับทั้ง ชุดยังชีพอื่นๆ ซึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำดื่มนะคะ อันนี้ยังจำเป็นอยู่มีความสำคัญมากนะคะสำหรับน้ำดื่มในการ ที่จะดำรงชีวิต เพราะว่ามันเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วที่ทุกคนจะต้องดื่มน้ำผู้มีจิตศรัทธานะคะ ทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ที่มองหาช่องทางหรือหาโอกาสที่จะทำบุญร่วมกัน เพื่อให้เราสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ก็ขอเชิญบริจาคได้ที่สภากาชาดไทยนะคะ สามารถ ดูรายละเอียดการบริจาคได้ที่เว็บไซต์ของสภากาชาดไทยนะคะ ตอนนี้บริจาคได้ทั้งที่สภากาชาดไทยโดยตรง แล้วก็ผ่านทางระบบออนไลน์ต่างๆค่ะ พยายามช่วยนะคะ ทุกหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่าย ภาคีอาสาสมัครต่างๆนะคะ ในการสนับสนุนด้านต่างๆนะคะ ทั้งเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนนะคะ รวมทั้งการช่วยในการหาวัคซีนมาเพื่อที่จะพามาแจกจ่ายให้ประชาชนนะคะ ประเทศของเรานะคะ แต่ในนามของสภากาชาดไทยเนี่ยเราก็ดูแลทุกกลุ่มนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะคะ กลุ่มเปราะบางต่างๆนะคะ ทั้งผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผู้พิการต่างๆ เราพยายามจะ กระจายหรือว่าบริหารวัคซีนที่สภากาชาดไทยได้มา หรือว่าได้มาจากภาครัฐเนี่ยให้ไปสู่ประชาชนอย่างทั่วถึงมากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นเราก็ พยายามจะสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐทั้งกทมและในต่างจังหวัดในการ ทำเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำ Home Isolation นะคะ ตอนนี้ซึ่งสำคัญมาก เพราะว่าเตียงในโรงพยาบาลหรือในโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราก็ทุกท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่าเราก็ต้องสงวนไว้สำหรับผู้ป่วยหนักจริงๆ สภากาชาดไทยก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะ Home Isolation นะคะ โดยการจะส่ง ชุดยังชีพแล้วก็อาหาร3มื้อไปให้ผู้ที่มีความจำเป็น แล้วก็ถูกกักตัว แล้วก็ได้รับการประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว แล้วต้องสามารถอยู่ในเข้าข่ายของ Home Isolation ได้นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับภาคีหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและเอกชนพยายามเป็นสื่อกลางในการที่จะให้เรามาทำงานร่วมกัน แล้วก็ช่วยประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ในนามของโรงเรียนเผยอิง คณะผู้ปกครองนักเรียนและครู และก็ผู้มีส่วนร่วมทั้งหลายนะคะ ทางโรงเรียนเผยอิงก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญในการนำน้ำนะคะน้ำดื่มมาช่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับไปสู่โรงพยาบาลสนาม แล้วก็ตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่มีความต้องการใช้น้ำนะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะ ว่าใครมีกำลังน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะ แล้วก็มาร่วมบุญกัน แพ็ค2แพ็ค20แพ็คอะไรก็ได้ แล้วเราก็รวบรวมแล้วก็เอามาส่ง ถึงสภากาชาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในนามบริษัท Industrial Water Resource Management นะฮะผู้บริหารจัดการ น้ำเพื่ออุตสาหกรรมในจังหวัดชลบุรีนะฮะและฉะเชิงเทรานะครับก็มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือนะครับสภากาชาดไทยในครั้งนี้นะครับแล้วก็ยังทางเราเนี่ยก็พยายามที่จะ กระจายน้ำของเราเนี่ยไปยังจุดต่างๆนะฮะโรงพยาบาลสนาม ในส่วนภาคตะวันออกแล้วก็ในกรุงเทพเป็นหลักนะครับก็ ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะให้บริษัทไหนที่ยังพอมีแรงนะฮะที่ยังสามารถบริจาคได้เนี่ย ช่วยกันเถอะฮะเพราะว่ายังขาดอีกเยอะจริงๆนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะไม่ปลอดภัยเลยนะฮะถ้าตราบใดคนไทยสักคนหนึ่งยังต้องเสี่ยงอยู่ นะครับยังไงก็ขอเรียนเชิญมาจริงๆนะครับยังขาดอยู่เยอะ ครับก็ตอนนี้ของเรานะครับเริ่มจะมีการระดมในเรื่องของผมเนี่ยเอาตัวคลอรีนน้ำ 10% เนี่ยไปช่วยในเรื่องของการเอามาทำเป็นน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อนะฮะแทนน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อที่ขาดแคลนอยู่นะปัจจุบันนะฮะตอนนี้ก็ได้เริ่มจัดส่งไปที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ที่ทราบมาว่ามีการขาดแคลนเนี่ยจริงๆนะฮะก็ตอนนี้เราก็ใช้วิธีก็คือใช้เคมีในการผลิตน้ำประปาเนี่ยในการช่วย บรรเทาในเรื่องของน้ำยาพ่นฆ่าเชื้อนะฮะแล้วก็ แผนตัวต่อไปที่เรากำลังจะทำก็คือกระจายน้ำนะฮะให้เข้าถึงสู่โรงพยาบาลสนามที่เปิดใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะก็จะทำให้เต็มความสามารถ นะครับในการบริจาคเพื่อทำให้ วิกฤตการณ์รอบนี้ผ่านพ้นไปด้วยกันได้นะครับขอบคุณมากครับ